สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูแตงโมนะครับ จากหลังจากที่เจอฝนถล่ม มาเมื่อคืนนะครับ เรามาดูที่ว่าเป็นยังไงนะครับ แตงโมเราจะเสียหายไหมน้ำท่วมไหมนะครับ ตกหนักนะครับเมื่อคืนนะครับ ดูดูนะครับ ตรงนี้ขนาดตรงนี้ยังน้ำท่วมมีเลยนะครับ ตรงนี้ ทั้งที่น้ำแห้งหมดนะครับ น้ำไม่มีนะครับ วันนี้เราก็มาดู พาภรรยานู่นนะครับ ไปถอนหญ้าตรงนู้นนะครับ กำลังถอนหญ้าอยู่นะครับ ฝนตกนะครับฝนตกหนักนะครับ ดูครับดู เห็นไหมครับนี่ ก็ ต้นแตงเราคานมาก็เจอฝน ใส่ตรงนี้เลยนะครับฝนตกหนักมากครับ ต้นแตงกำลังยืดอย่างดีเลยนะครับนี่ ครับเห็นไหมครับ ก็ เราก็ต้องงัดขึ้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ไอ้ต้นแตงมัน ดินมันติด ยอดนะครับมัน เดี๋ยวเวลาต้นแตงเขาจะยืดตัวปุ๊บมันก็จะทำให้ ยอดแตงหักนะครับเราต้องมาเดินจับยอดขึ้นนะครับนี่ ถ้าเราไม่จับยอดขึ้นนะครับเพราะว่า ต้นแตงของเขานะครับเวลาถูกดินนะครับมันจะมีดินที่ถูกใบเห็นไหมครับถมใบอยู่ตรงยอดนี้นะครับ ช้ำเลยนะครับนี่ช้ำเลยฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนนี่ ตรงนี้แล้วครับให้เราจับดึงขึ้นนะครับ ให้ดึงขึ้นเลยนะครับเพื่อ ไม่ให้ยอดเขาไม่ให้ใบเขาฝังดินเวลาเขายืดตัวนะครับก็จะทำให้ ไอ้ ต้นแตงยอดหักได้นะครับเราต้องค่อยๆดึง ขึ้นนะครับ เฮ้ยแกดึงดึงยอดมันขึ้นหน่อยนะเฮ้ย ดึงยอดแตงอ่ะ ว่าดินมันถม นะครับเวลาเขาดีดตัวขึ้นนะครับมันก็จะทำให้แตง ยอดหัก นะครับ นะครับยกขึ้นอย่างนี้เลยนะครับนี่ ตอนนี้ที่มันถมนะครับตรงไหนที่ดินถมตรงไหนไม่ถมก็ไม่เป็นไรนะครับ มันถมถมยอดมันนะครับเวลาแตงมันก็แตงมันจะยืดตัวนะครับถูกฝนมันยืดตัวได้เร็วนะครับ เราต้องเดินดึงยอดขึ้นนะครับ นี่ครับต้องยืนดึงตัวเขาขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ แตงของเรากำลังยืดตัวนะครับนี่แตงกำลังยืดตัวนะครับกำลังเริ่มติด จะติดลูกแรกนะครับกำลังจะเริ่มได้ลูกแรกนะครับลูกนะอันไหนก็ติดลูกแรกไปแล้วอันไหนก็ยังไม่ติดนะครับ แล้วก็ยก ขึ้นนะครับ ถ้าถึงฝนอย่างนี้ให้เราเดินสำรวจป่าแตงของเราเห็นไหมถมดินเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับถมดินอยู่ นะครับให้เรางัดขึ้นเลยนะครับ ยกขึ้นนะครับค่อยๆนะครับเดี๋ยวยอดเขาจะหักนะครับ พอฝนหยุดไปปุ๊บเขาก็จะดีดตัวของเขาเองนะครับ พอฝนตกไปเขาก็จะเงยตัวขึ้นคอขึ้น นี่ครับเพราะว่าถ้าเราไม่จับยกขึ้นอย่างนี้นะครับก็จะทำให้ ยอดแตงนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับแตงเขาจะดีดตัวขึ้นปุ๊บก็จะทำให้ยอดหักนะครับ เราต้องยกขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ ถึงยกยอดเขาขึ้นเลยนะครับ เฉพาะเอาเฉพาะตรงยอดมันนะครับไม่เป็นไรตัวอื่นไม่เป็นไรนะครับแต่เน้นตรงยอดนะครับ เน้นตรงยอดเขา ว่ายอดเขานี้ มันจะฝังไปกับดินเวลาต้นแตงมันจะยืดตัวนะครับ เบ่งตัวขึ้นมา เพราะว่าดินมันถมปลายมันอยู่มันก็จะทำให้แบบ หักเลยนะครับ ผมก็เคยเจอปัญหานี้มาเรื่อยนะครับบางทีเรา เราไม่ได้เอาขึ้นนะครับมันก็จะยอดหัก วันนี้วันที่เท่าไหร่แก วันนี้วันที่เท่าไหร่ ฮะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับวันนี้ เราจำวันที่ไม่ได้ก็เลยถามภรรยาว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับฝนตกหนักนะครับนี่เมื่อคืน เมื่อคืนมันใกล้สว่างนะครับฝนตกนะครับ ทำให้แตงเรานี่ยอดนี่ จมไปใน ดินเลย ถ้าต้นแตงจะให้ดีนะครับถ้าเขาเอ่อ คานเตลิด เตลิดตรงร่องนี้นะครับมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับก็จะดีนะครับ ให้คานข้ามมานะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราทำร่องเล็กนะครับถ้าเราร่องใหญ่ๆหน่อยก็ จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ นะครับ ครับก็ทำไปงี้นะครับแล้วเดินเดินสำรวจก่อนนะครับ แตงของเราก็ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับนี่เพราะว่าเรากำจัดหญ้า นะครับ ก็จะเป็นร่องใหญ่อยู่นะครับร่องเราก็ใหญ่อยู่นะครับเห็นไหมแต่ก็ฝนตกมีน้ำขังให้เห็นนะครับ ตรงเราก็เริ่มจ่อลูกเล็กๆให้เห็นลูกแรกนะครับแต่ลูกแรกเราก็ไม่ได้เอาหรอกนะครับเราก็จะเด็ดทิ้ง เห็นไหมครับนี่ลูกแรกนะครับเห็นไหม เดี๋ยวก็แล้วเราแล้วเราไอ้ ถ่ายทำป่าสวนแตงให้เพื่อนดูสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะ ยกยอดแตงขึ้นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ไม่ต้องไปไหนนะครับ เดินงัดยอดแตงอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับนี่ มันถมเลยเห็นไหมครับ ถมยอดมันเลย แล้วก็ค่อยงัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่งัดขึ้นปุ๊บมันถูกดินนะครับ เวลาอ่า เวลาอ่า มันดีดตัวขึ้นยืดตัวมันจะเพราะว่าแตงนะครับ มันก็จะยืดแล้วก็จะ ยืดนะครับ มันก็จะงอแล้วก็หักนะครับ เห็นไหมครับนี่โดนถมเลยนะครับนี่ แตงกำลังดวกกำลังงามนะครับ มาเจออย่างนี้ก็ เหนื่อยนิดนะครับเหนื่อยหน่อยนะครับ ต้องมาเดินงัดเอายอดทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่เมื่อคืนตกหนักนะครับหนักนะครับเนี่ยแต่แห้งไปหมดแล้วเพราะเราทำร่องนะครับ จากการน้ำไหลให้หมดนะครับฝนตกมาปุ๊บน้ำก็จะไหลหมดเลยไม่ไม่ไม่ให้เหลือนะครับให้เหลือบ้างนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเขาก็แห้งเองนะครับ เห็นไหมครับร่องที่เราทำไว้นะครับ นู่นร่องนะครับน้ำก็จะไหลลงมาทางนี้นะครับนี่ไหลลง ไหลจากทางนี้ไหลลงมาไหลลงมาแล้วก็ไหลลงไปสู่ทาง ข้างล่างนะครับ นะครับเราก็จะทำร่องข้างๆนะครับฝนตกมาแค่ไหนน้ำเขาก็จะแห้งไปหมดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถ้าจะยกแตงแตงโมจะปลูกแตงโมช่วงฤดูฝนก็ต้องทำอย่างนี้นะครับแต่เราก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับก็มีฝนนะครับก็มีบ้างนะครับ ตกหนักตกเบานะครับ แฟนก็ถือโอกาสนะครับคือว่า ฝนตกมามันถอนหญ้าง่ายนะครับก็เลยต้อง มาถอนนะครับ ถอนง่ายนะครับช่วงนี้ฝนตกถอนง่ายนะครับถอนเอาถอนเอานะครับ ต้นใหญ่ๆยิ่งถอนง่ายนะครับ เมื่อวานก็มาเอาหญ้านะครับมาเสียหญ้ากะว่าจะเอาให้เสร็จพอดีฝนมาใส่วันนี้ก็เลย ได้มาถอนเอาเลยซะเลย อันนี้ ใส่สิ้นมาลุยเลยนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดา น้ำก็ไม่ได้อาบ
แต่ตรงนี้มัน
ถอนหญ้า รีบมาดูแตงนะฝนตกหนัก
แต่ตรงนี้ มันไม่ค่อยมีหญ้าเยอะอะไร
อืม ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกตรงนู้นน่ะเยอะ แต่ต้นถอนง่ายยุยายต้นใหญ่ๆ
โอ้มันก็รีบได้เลยมันไม่ค่อย มันต้นแตงปะยอด
เห็นไหมครับตรงไหนตรงเป็นแอ่งนะครับตรงนี้ มันก็จะมีเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้ครับ น้ำท่วมตรงนี้เป็นแอ่งนะครับมันก็จะมีขังนะครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ฝาก ดูนะครับเพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับถูกฝน หนักน้ำคืนนี่ก็จะเหมือนจะมาอีกนะครับเป็นพายุเข้านะครับ มันเป็นพายุเข้า แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ